สวัสดีครับ ผมนายแพทย์พูนทวีพรพานิชเจ้าของแฟนเพจแพทย์พูนทวี ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแพทย์พูนทวีกุมารแพทย์ผสมผสานแพทย์ผสมผสานนะครับ วันนี้คุยกันในเรื่องของการเลิกกระท่อมนะแล้วก็มารวมกันตรงจุดนี้นะครับสำหรับใครที่ทานกระท่อมนะครับ ส่วนใหญ่จะทานกันเป็นแบบสี่คูณร้อยนะก็คือเสพแหละว่าง่ายๆนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่กินเกินวันละห้าใบขึ้นไปเนี่ยโอกาสที่จะติดสูง แล้วพอหยุดหรือว่าเลิกการกินเนี่ยโอ้โหถอนกระท่อมถ้าไม่มีนะอาการถอนกระท่อมคือปวดเมื่อยตามตัวปวดกระดูกนอนไม่หลับกระสับกระส่าย ท้องผูกน้ำมูกนะครับคัดจมูกไออะไรประมาณนี้นะนี่คือคร่าวๆนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นกันประมาณนี้นะครับซึ่งผมเคยเป็นมาก่อนนะนี่ต้องพูดก่อนนะผมปลูกเองนะครับใช้รักษาตัวเองนะครับที่เป็นเบาหวานเนาะแล้วก็วันนี้ก็ทานนะครับเพราะว่าวันนี้ทานของหวานนั่นเองนะครับทีนี้เนี่ยทานเนี่ยไม่ควรเยอะนะคนที่ทานเยอะแล้วอยากจะเลิกอยากจะหยุดนะครับมารวมกันคลิปนี้นะครับแล้วก็มาฟังแล้วก็มาคอมเมนต์แล้วก็ผมรวบรวมนะประสบการณ์จากเพื่อนๆที่เป็นคลิปก่อนๆแล้วเขามาคอมเมนต์กันว่าเขาเลิกกันได้อย่างไรเดี๋ยวลองมาฟังกันดูแล้วกันนะครับเอาคอมเมนต์แรกนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นการดื่มสี่คูณร้อยนั่นแหละนะครับไม่ต้องบอกนะว่ามีอะไรบ้างนะอันแรกนะครับก็คือหักดิบครับ <laughs> โอ้ยไม่ไหวนะบางคนกินเยอะมากๆแล้วเนี่ยพอพอหักดิบปุ๊บเนี่ยมันมันทุรนทุรายนะปวดเมื่อยตามตัวนอนไม่หลับกระสับกระส่ายอะไรก็ว่าไปเนี่ยมันทนทุกข์ทรมานมากนะครับเพราะฉะนั้นนี่ใครที่ทานมาไม่เยอะและทานมาไม่นานเนี่ยส่วนใหญ่จะหักดิบแล้วได้ผลดีนะครับอันที่สองก็คือค่อยๆลดปริมาณนะจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวผมพูดต่อนะค่อยๆลดไปเรื่อยๆจากที่เกินกินวันละสิบใบอ่ะสมมุตินะวันรุ่งขึ้นอ้าวเหลือวันละเก้าก็ได้อ้าวเอ้ยมันยังมีปัญหามีอาการอยู่อ่ะเก้าใบครึ่งอ่าอะไรประมาณนี้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องค่อยๆลดจนกระทั่งเราแบบค่อยๆเหลือประมาณ หนึ่งถึงสอง ใบแล้วก็ค่อยๆหยุดไปอันนี้คือหลักการในการที่จะเลิกกระท่อมนั่นเองนะครับที่เขาคอมเมนต์กันมานะอันที่สามก็คือไม่ไม่ไหวแล้วอยากจะหยุดแบบด่วนๆนะส่วนใหญ่ต้องใช้เวลาระยะเวลาประมาณหนึ่งเดือนไปโรงพยาบาลได้เลยครับโรงพยาบาลที่รับเลิกยาเสพติดนะต้องบอกงี้นะมีหลายโรงพยาบาลอยู่นะครับแต่ไม่รู้ว่าคิวโรงพยาบาลหรืออะไรยังไงจะเต็มหรือเปล่าเขาจะมียาตัวหนึ่งช่วยนะเขาเรียกว่าเมทาโดนนะบางที่เป็นคลินิกก็มีนะคลินิกเฉพาะเลยสำหรับเลิกยาเสพติดก็มีนะในกรุงเทพผมก็เห็นอยู่นะครับคุณหมอก็ก็จะจด ทะเบียนเอามาเอายาตัวนี้ออกมาให้ กับคนที่ต้องการเลิกยาเสพติด แล้วก็มาจ่ายให้ที่คลินิกนั่นเองนะลองหาดูแล้วกันอันนี้ก็มีนะครับเพราะฉะนั้นตัวที่จะช่วยทำให้ลดความรุนแรงนะของการติดกระท่อมก็คือเมทาโดน นะเพราะฉะนั้นเนี่ยมีหลายคนนะครับที่มาคอมเมนต์แล้วก็ไปรับการรักษาที่โรงพยาบาล ก็จะช่วยลดความทนทุกข์ทรมานในการเลิกกระท่อมได้นั่นเองนะครับ อันต่อไปนะครับก็คือการใช้ยาทรามาดอลก็คือทรามอลเม็ดสีเหลืองเขียวอ่ะนะกินไปกินมาปรากฏติดไอ้ตัวนี้เอาหนักเข้าไปอีก นะเพราะฉะนั้นอันนี้ข้อห้ามนะไม่ไม่ควรใช้นะครับ อันต่อไปเขาบอกว่ามีการกินเหล้ากินเบียร์ซึ่งผมไม่แนะนำ เพราะอะไรฮะเดี๋ยวมันก็ไปติดเหล้าติดเบียร์อีก <laughs> นึกออกไหมเพราะฉะนั้นนี่ก็ไม่ควรนะ อีกอันนึงนะครับอันนี้เป็นวิธีการที่แยบยลเหมือนกันนะก็คือเรื่องของการใช้ ตัวใบนะครับของการต้มน้ำเนี่ยรวมทั้งยาแก้ไอที่ผสมลงไปเนี่ย ให้จำนวนเนี่ย ลดลง นะจางลงเรื่อยๆนะครับปริมาณใบลดลงลดลงเรื่อยๆ แต่ปริมาณน้ำเท่าเดิม นะมีหนึ่งคอมเมนต์นะครับเขาเหมือนคล้ายๆกินน้ำเท่าเดิมนี่แหละ แต่ว่าปริมาณที่ใส่ลงไปเนี่ยลดลงเรื่อยๆนั่นเองนะก็คือการเจือจางนั่นแหละเหมือนค่อยๆลดเหมือนในข้อสองที่ผมพูดไปนะครับ มันก็จะช่วยลดความทนทุกข์ทรมานได้ดีนั่นเองนะครับ อันต่อไปเนี่ยมีคนก็บอกก็คือเรื่องของการออกกำลังกายอย่างหนัก นะทำให้เหงื่อออกเยอะๆนะครับแล้วก็ดื่มน้ำเปล่าเย็นๆมากๆอันนี้คือเทคนิคของเขานะครับ แต่ถ้าเกิดว่ายังไงผมจะเสริมอีกอันนึงก็คืออันอันข้อสุดท้ายก็คือเรื่องของการกินกาแฟดำนั่นเอง กาแฟดำมันจะออกฤทธิ์เหมือนตัวกระท่อมนะไปกระตุ้นสมอง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะหลอกตัวของ ร่างกายของเรานะครับว่าเฮ้ยเราได้เป็นกระท่อมนะแต่จริงๆก็คือกินกาแฟดำ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครนะครับถ้าเกิดว่าจะลองลดปริมาณลงแล้วแล้วมันมีอาการเนี่ย ก็ทานกาแฟดำเพิ่มขึ้นนะแต่อย่าทานหลังบ่ายสามนะครับไม่งั้นเดี๋ยวนอนไม่หลับ <laughs> กลางคืนนะเพราะฉะนั้นทานทีละน้อยไปเรื่อยๆ จนกระทั่งลดอาการทุรนทุรายหรือว่าทรมานของการถอนยากระท่อมนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นการรวบรวมนะครับสิ่งที่เขาคอมเมนต์มาใต้คอมเมนต์แล้วผมรวบรวมมาพูดนะครับส่วนใครที่มีประสบการณ์ต่างๆนะครับที่เลิกได้หรือว่าจะมาให้กำลังใจกันก็คอมเมนต์ใต้นี้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับหลายๆคนผมมองว่าโอ้โหต้องการอยากจะเลิกกันเยอะนะ บางคนที่แบบว่าเออได้งานแล้ว ต้องการที่จะไปทำงานในกรุงเทพหรือว่าในโรงงานหรือว่าในสถานที่ที่เขา เข้มงวดในการตรวจใบกระท่อมเออก็ต้องเลิกนะก็จะต้องเลิกแล้วมีปัญหาอย่างเงี้ยครับ นะเพราะฉะนั้นนี่ก็จะเป็นจุดหนึ่งนะครับที่รวบรวมเอาประสบการณ์ของคนที่เคยเลิกได้แล้ว หรือกำลังจะเลิก หรือเลิก ไม่สำเร็จหรือยังไงเนี่ยเอามาให้เป็นความรู้เป็นองค์รวมกับประชาชนส่วนใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยที่ผมทำคลิปนี้ขึ้นมาก็คือผลประโยชน์ของคนไข้โดยรวมนั่นเองที่เป็นส่วนใหญ่ ไม่ได้ว่ากันว่าเออเฮ้ยติดไปแล้วแม่ต้องไปติดทำทำไมไปเสพทำไมไม่ว่ากันแต่ที่ผ่านไปแล้วผ่านไปแต่คนใหม่ที่อยากจะไปเสพขอเตือนไว้ก่อน นะเขาทนทุกข์ทรมานกันขนาดนี้ครับ คุณลองไปอ่านคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ดูนะว่า คลิปผมเก่าๆเนี่ยเรื่องวิธีการวิธีการถอนกระท่อม อะไรประมาณนี้ลองลองหาคลิปดู คุณจะเห็นความทนทุกข์ทรมานของเขานะครับสำหรับใครหรือเด็กๆนะครับที่กำลังริเริ่มกำลังจะไปกินสี่คูณร้อยตามเพื่อนๆนะฝากดูคลิปนี้แล้วแชร์ให้เขาดูด้วยว่าเฮ้ยมันทนทุกข์ทรมานแค่ไหน นะไม่งั้นเดี๋ยวมีปัญหานะครับนะไปไหนก็ไม่ได้ต้องติดกระท่อมไปตลอด <laughs> มันดูไม่ค่อยน่าโสภาเท่าไหร่นะครับนะเพราะฉะนั้นยังไงฝากถึงทุกคนแล้วกันนะครับให้กำลังใจนะสำหรับทุกคนที่ต้องการเลิกกระท่อมนั่นเองนะครับ เอาละครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวยังไงจะฝากถึง เป็นคลิปนะหัวข้อก็คือเรื่องของฝากถึงคนที่จะหยุดยาไปเองก่อนในลักษณะของผิวหนังอักเสบเรื้อรังหรือสะเก็ดเงิน นะเพราะว่าวันนี้มาอีกแล้ว มีเลิกยาไปเองก่อนอีกแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะฝากถึงคนที่ต้องการที่จะหยุดยาไปเองก่อนนะครับในวันพรุ่งนี้นั่นเองนะตอนสองทุ่มครึ่งนะครับ คุณเล็กอุดรสวัสดีครับ เลื่อนนัดได้นะครับไม่มีซีเรียสนะครับ คุณวัดนะบอกว่า สวัสดีครับคุณหมอพรุ่งนี้เข้าทำงานกี่โมงครับ พรุ่งนี้เจ็ดโมงครึ่งครับ นะเลิกสี่โมงครึ่งตอนเย็นนะครับ เอาละสำหรับใครที่จะเลิกกระท่อมนะครับก็เดี๋ยวคอยดูย้อนหลังก็ได้นะครับส่วนใหญ่ก็ให้ดูใน YouTube เนาะช่องที่ผมใช้อยู่ก็คือแพทย์พูนทวีนะครับใน YouTube นะ แล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะเพื่อเป็นกำลังใจนะครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ตอนสองทุ่มครึ่งเรื่องของผิวหนังอักเสบเรื้อรังแล้วก็สะเก็ดเงินที่ คนไข้ ฝากถึงคนไข้ที่หยุดยาไปเองก่อน หรือต้องการที่จะหยุดยาไปเองก่อนในวันพรุ่งนี้ตอนสองทุ่มครึ่งนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ใครที่เป็นโรคประจำตัวอยู่ที่ไม่หายขาดนะครับขอให้ทุกคนทุกท่านหายขาดจากโรคภัยไข้เจ็บทั่วทั่วทุกคนทุกท่านเทอญนะครับสาธุครับสวัสดีครับ